หัวหมอคือยังนี่ หัวหมอ หัวหมอมาก
จับบีเลยนะ
จับบีเลยนะ
จับบีจะจับลงมานะ
อะไร
เจ๊เจ๊เจ๊เป่าน้ำมันนี่ก่อน
อะไรล่ะลูก
เจ๊เป่า
กระเป๋าเหรอ
กระเป๋าไปไหน
อ๋อนั่นไงนั่นไงนั่นไงยายวางไว้ตรงนั้นนะ อ๋อค่ะค่ะ
ไอ้แกคือไม่อยากจะดีไม่ไว้คือ
โอ้ยพูดอะไรอ่ะ ยาวจัง กุ๊กกิ๊ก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 
ให้บี
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องเพชรน้องพลอย เมื่อคืนนี้น้องเพชรน้องพลอยไปทำงานกับแม่ที่ชลบุรี อุ้ย ระวังลูกกระโดด มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กระต่ายมาแล้วลูกกระต่ายมาแล้วกระต่ายแล้วกระต่ายกระต่ายกระต่ายลอยคอ กระต่ายลอยคอ
หมา
หมา หมาหมูหมูหมา
หมาไปไหนนะ
ไปแล้วไปอีกแล้ว หมูหมาไปอีกแล้ว โยกเยกเอ้ยกระต่ายลอยคอ มาหางก้อม มื้อเช้าตื่นสี่โมงเช้า อย่าโยนนะลูกมันจะโดนหัวกัน อืมไม่ทำ พี่กลัวพี่กลัวพี่พลอยกลัว พี่พลอยกลัว
โอ๊ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย สองคนสนุกมากค่ะพี่น้อง ค่ะ เล่นซูเปอร์แมน คันซูเปอร์แมนให้เบิ้งนี่ โยกเยกเอ
ฮาโย้อิตาตม
ยกระต่าย อะไรนะลูก
ฮาโยอิตาตม
ขอบคุณนะคะ คุณแม่สบายใจนะ
ฮาโย
โอ้ฮะโย ใคร ใครคะ ใครโทรมาคะลูก
ไปแต่แต่น้าไปจะมา
เออ ใครโทรมา ญาติติ๋มเหรอ
จิม
ญาติติ๋มหรือว่าพ่อบอย พ่อบอยโทรมาเหรอ พ่อ พ่อโทรมายัง มาดูซินี่อ่ะ โทรหาพ่ออ่ะ โทรหาพ่อนะ เอา
วิววิววิว
น้องเพชร น้องเพชรหรือพี่พลอยโทรหาพ่อ เอาโทรหาพ่ออ่ะ
วิว
เอาโทรหาแม่อ่ะ อ่ะใครจะโทรหาแม่นี่
วิววิว
อ่ะโนอาร์ตนะอาร์ตโทรมานะอาร์ตโทรมา อ่ะเอาโทรหานะอาร์ตหน่อย
อ่ะ
อยู่ไหนจ๊ะ คิดถึงนะ อุ้ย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 มานี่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 
วิว
มานี่มานี่มานี่
วิววิววิว
เอาโทรศัพท์ยายมา
วิว วิววิววิว
อุ้ยมันจะเตะ
เอ้ยมัน
โทรศัพท์อันใส่เคสใหม่เหรอวันนี้มันมันอันนั้น
ขอช่วยด้วย
ใส่เคสใหม่ แล้วมันจะมันจะหลุดถ้าหลุดแล้วมันแตกเลย แต่ว่าสวยนะ สวยมาก
วิววิววิว
ยายแตนคิดถึงหลานหรือแล้วเหรอ ยายแตนไม่เห็นโทรมาหาหนูเลย โทรศัพท์ยายแตนมันมันมันเขาบล็อกไปแล้วมัน Messenger